บริเวณงานเราด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีหมอบีทนะครับทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มมหาสารคามนะครับวันนี้นำเจ้าทองแท้นะครับมาโชว์ด้วยนะครับสนับสนุนเงิน สามพัน บาทนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีคอกควายนอนนาและสอ นุวัฒน์ฟาร์มนะครับนะอันนี้คงไม่ได้นอนบ้านนะครับ <laughs> คอกควายนอนนานะครับสนับสนุนเงิน สองพัน บาทด้วยกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีเสียยอดนะครับนะผู้ใหญ่ บรรทมฟาร์ม ร้านแม่โจ้การเกษตรนะครับ นะวันนี้ก็สนับสนุนเงินแต่ไม่ระบุจำนวนเงินครับ ของเขาก็มีเจ้าเหินฟ้าภูเขียวนะครับนะ มาโชว์ในงานด้วยนะครับ นะนอกจากนั้นก็จะมีเฮียนุนะครับจากอำเภอเสนาจังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับนะสนับสนุนเงิน ห้าพัน บาทนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็มีกมล พันธ์นะครับฟาร์มควายงามเมืองเชียงใหม่อันนี้ก็ เพิ่งจัดงานไป หมาดๆนะครับนะจากเชียงใหม่ก็ไปน่านนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นแม่เลี้ยงนะครับนะที่ จากเลี้ยงช้างแล้วก็กลับมาเลี้ยงควายนะครับนะเพราะว่าเห็นว่าควายเนี่ย น่าจะส่งเสริมน่าจะอนุรักษ์นะครับนะก็สนับสนุนเงินมา ห้าพัน บาทด้วยกันนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเฮียยงนะครับเฮียยงยุทธนะครับธิดาฟาร์ม สนับสนุนเงิน ห้าพัน บาทนะครับ นะแล้วก็มีเสียโกสินทร์นะครับซุ้ม หนุ่มพริกสดนะครับ สนับสนุนเงิน สองพัน บาทนะครับแล้วก็มีเสียนองนะครับ ปีใหม่สิริรักษ์ควายงามจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สนับสนุนเงิน ห้าพัน บาทด้วยกันนะครับนอกจากนั้นก็จะมี คุณครูอิงนะครับสนับสนุนเงิน สามพัน บาทด้วยกัน นะครับอันนี้ครูก็มาเล่นควายนะครับนอกจากตำรวจแล้วก็ยังมีทหารแล้วก็มีครู นะครับนอกจากนั้นก็จะมีปศุสัตว์ด้วยนะครับแหมก็หันมาเลี้ยงควายนะ นะครับ เราต้องขอขอบคุณนะพี่น้องทุกท่านนะครับที่ร่วมสนับสนุนในการจัดงานนะครับในภาคเอกชนนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเสี่ยยิ่งยงนะครับหรือยิ่งยงฟาร์มนะครับสนับสนุนเงิน ห้าพัน บาทด้วยกันนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีน้องปาล์มนะครับจากเมืองเลยนะครับสนับสนุนเงิน สองพัน บาทนะครับ ที่ขาดไม่ได้ครับนะคุณบรบือนะครับเจ้าของฟาร์มควายงามดอนมหาจังหวัดมหาสารคามนะครับ น้อยหน้ามนคนสารคามนะครับ
ยัดเลย
สนับสนุนเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวเราก็ว่าไปบอกแล้วแล้ว
นอกจากนั้นก็จะมีเฮียต้อมนะครับบารมีนะครับบารมี
เราเบาแล้ว
สนับสนุนเงิน ห้าพัน บาทด้วยกันนะครับ นอกจากนั้นก็มีเสี่ยตั้มนะครับนางวา สนับสนุน เงิน ห้าพัน บาทนะครับจาก นอกจากนั้นก็มี ธนาพันธ์นะครับธนาพันธ์ที่ก็สนับสนุนเงิน ห้าพันบาทด้วยกันนะครับธนาพันธ์
นี่ขนาดตัวเมียเนี่ย
ฟาร์มควายงามกาฬสินธุ์นะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือดรทศพรกาญจนพกรพัฒน์นะครับ มูลนิธิมิราเคิลออนไรนะครับสนับสนุนเงินห้าพันบาทด้วยกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับหนุ่มน้อยหน้ามนต์จากเมืองไทยนะครับขาดไม่ได้นะครับในวงการก็คือผู้ใหญ่ที่รักฟาร์มควายงามเมืองพระอาทิตย์นะครับผู้ใหญ่ใจดี สนับสนุนเงินหนึ่งหมื่นบาทนะครับวันนี้ก็ มี จะมี
แบบเนี้ยที่เจอไปเยอะกำลังทิ้งแล้วก็ไม่มาถ่ายแล้วก็เสียกอกันไปเยอะ
นอกจากนั้นก็มีหัว
พี่น้องดีๆที่
หอมพิพัฒรานะครับ หมาหัวหอมพิพัฒราก็สนับสนุนเงินห้าพันบาทนะครับ นอกจากนั้นก็มีสจอาร์มนะครับจากมีฟาร์มจากจังหวัดนครศรีอยุธยานะครับ สนับสนุนเงินอีกหนึ่งหมื่นบาทด้วยกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับนี่ฟาร์มน้องใหม่นะครับเสี่ยเล็กนะครับเสี่ยเล็กแกฟาร์มฟาร์มควายงามอุทัยธานีนะครับ สนับสนุนเครื่องดื่มนะครับชากาแฟ พันแก้วเติมอิ่มตลอดงานหมดเติมหมดเติมครับนะบูธอยู่ตรงด้านหน้าด้านหน้าตรงโต๊ะเลยนะครับมี ไปลองมาแล้วนะครับกาแฟ อร่อยมากนะครับแล้วก็มีชาและเครื่องดื่มหลายชนิดด้วยกันนะครับต้องขอขอบคุณนะครับเสี่ยเล็กนะครับ จากแกครับฟาร์มไทยงาม สนับสนุนเครื่องดื่มนะครับตลอดงานนะครับ ผู้ใดกระหายน้ำก็สามารถไป รับบริการได้นะครับนอกจากนั้นนะครับอันนี้ก็คือควายงามอีกแหล่งหนึ่งในภาคกลางนะครับก็คือบิ๊กไอฟาร์มนะครับหรือเสี่ยสมบัตินะครับเจ้าของก้าวเจริญนะครับก้าวเจริญฟาร์ม ก็มาเช้าก็ได้พูดคุยกันแล้วนะครับท่านก็สนับสนุน เงินในการจัดงานครั้งนี้ หนึ่งหมื่น บาทด้วยกันนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีหมอเม่นนะครับเนี่ยเริ่มมีหมอเข้ามาแล้วนะครับหมอเม่น ชนะชนฟาร์มจากโคราชนะครับสนับสนุนเงิน ห้าพัน บาทด้วยกันนะครับ นอกจากนั้นก็มีเสี่ยแมวนะครับจากเพชรเจ้าพระยาฟาร์มจังหวัดชัยนาทนะครับสนับสนุนเงิน ห้าพัน บาทด้วยกันนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีคุณครูเอ็มนะครับคุณครูเอ็ม นี่เป็นครูผู้ชายนะครับสนับสนุนเงิน สองพัน บาทนะครับนอกจากนั้นนี้ก็ฟาร์มน้องใหม่นะครับนะเสี่ยอำนาจหรือเสี่ยนรงค์นะครับเสี่ยกนกนะครับสนับสนุนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นอกจากนั้นก็จะมี เสี่ยพงษ์นะครับจากพงวิไล ฟาร์มจังหวัดมหาสารคามนะครับ สนับสนุนเงิน ห้าพัน บาทด้วยกันนะครับ นอกนั้นนะครับก็จะมีนายหัวเชษฐ์โอ้โหอันนี้มาไกลเลยนะครับนายหัวเชษฐ์นี่ อยู่เจริญโชคอำนวยฟาร์มควายงามเมืองกระบี่นะครับอันนี้ถึงไหนถึงกันเลยนะครับสนับสนุนเงินการจัดงานครั้งนี้ หนึ่งหมื่น บาทด้วยกัน นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเสี่ยแบงค์เสี่ยวิทย์บุญสมพงษ์ฟาร์มจากโคราชนะครับ นะ ก็ สนับสนุนเงิน สามพันห้าร้อย บาทด้วยกันนะครับ นอกนั้นก็จะมีเสี่ยบอยนะครับแพรวาฟาร์มจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสนับสนุนเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นะแล้วก็มีเฮียสิงห์นะครับกาแฟชาวนาบุรีรัมย์ สนับสนุนเงินหนึ่ง สามพันบาทนะครับ สามพัน บาทด้วยกันนะครับ นะที่ขาดไม่ได้ตอนนี้กำลังฮอตฮิตนะครับผู้กองเป็กครับชาลีฉายฟาร์มควายไทยนะครับตอนนี้กำลัง ออกทางโซเชียลนะครับไม่ว่าทางสื่อต่างๆก็ออกเยอะนะครับสนับสนุน เงิน ห้าพัน บาทนะครับเจ้าของช้างอุดรนะครับ ครับ ยังไม่หมดนะครับสำหรับผู้สนับสนุนนะครับก็ยังมีเสี่ยศักดิ์นะครับนะเสี่ยศักดิ์จากควายงามมหาชนโคราชนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับสนับสนุนงานครั้งนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับผู้อุปการะคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับก็วันนี้เป็นรุ่นที่สองของควายเผือกนะครับก็ ดูตัวผู้ตัวเดียวก่อนนะครับหมายเลขหนึ่ง เอ่ออย่างที่บอกว่า กติกาสากลนะครับหรือว่าการประกวดเนี่ย ถ้า มีตัวเดียวนะครับตัวเดียวก็ เอ่อไม่ได้คาดหวังหรือคาดหมายว่า จะต้องได้แชมป์นะครับก็ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ใน ลักษณะของสายพันธุ์ หรือว่าในลักษณะของในแต่ละรุ่น นะครับอันนั้นเราก็จะให้แชมป์ไม่ได้นะครับในสนามอื่นก็มีเช่นกันในจังหวัดน่านนะครับก็ถ้าคุณภาพไม่ผ่าน ก็ไม่ได้ว่าเรียงมาเข้าสามตัวได้หนึ่งสองสามอาจจะไม่ใช่นะครับอาจจะได้รางวัลชมเชยไปหรือไม่ก็ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์จริงๆก็ไม่ได้รางวัลอันนี้คือกติกาสากลที่เป็นมาตรฐานนะครับอันนี้พอมาดูรุ่นนี้หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งเออก็ถือว่าตัวนี้ก็เคยเจอในหลายๆสนามประกวดนะครับก็ โดยลักษณะโดยรวมก็ถือว่า มาดีนะครับเรื่องการดูแลเรื่องผิวพรรณนะครับควายเผือกหรือพิกเมนต์จุดกระน้อยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คืออย่างที่บอกควายเผือกเวลาเราดูเนี่ย เราก็จะดูในเรื่องของ เสี้ยนดำที่เขาก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งนะครับถ้ามีเยอะ ถ้าเป็นไม่ได้คือไม่มี ถ้า มีน้อยก็จะดีนะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งที่ควายเผือกจะต่างกับควายดำควายดำดูแล้วควายเผือกดูลักษณะโดยรวมโอเคต้องไปเป็นในทางของควายดำเหมือนกันนะครับแต่ว่าความพิเศษของควายเผือกก็จะต้องดูในเรื่องของ พิกเมนต์หรือว่าสีด้วยเช่นกันนะครับ ควายเผือกถ้ามีสีดำแจมเยอะ ก็ไม่ดี ควายดำ ถ้ามีสีขาวปนในบางจุดก็ไม่ดีคือถ้าปนหางไม่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตามข้างอ่องขาวๆเยอะๆก็ดูดีนะครับอาจจะดู นะครับในส่วนของจมูกก็มีกระดำอยู่เล็กน้อยนะครับถือว่าก็เป็นมาตรฐานที่ดีหน้าอกกว้างนะครับหน้าอกกว้าง ต้นขาก็ดูแข็งแรงแข็งแรงนะครับแต่ ตัวนี้ที่จุดเด่นของเขานะครับก็เป็นเรื่องของ สะโพกสะโพกก็ถือว่าสวยงามนะครับการ จัดกระดูกของสะโพกข้างบนนะครับอย่างที่บอกว่า กล้ามเนื้อสะโพกหรือสะโพกที่ดี ก็ บางตัวข้างบนเต็มข้างล่างไม่มี เราจะบอกว่าไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นสะโพกที่ดีก็ต้องข้างบนเต็มข้างล่างก็จะมี น้อยๆบ้างหรือ กว้างของสะโพกด้วย แล้วว่าการสะโพกที่ดีนะครับ การต่อสู้นะครับก็ดูดีนะครับว่าที่ก็ดูดีนะครับลักษณะ ก็ดูมีร่องข้างๆ ควายบางตัว เราหลังไม่หลังและมีร่องข้างๆที่เราดูดู นะครับ แล้วก็ดูว่าเป็น เป็นตัวที่มี ไม่ใช่อะไรนะครับ เราสูงก็ไม่ได้ เราดู
ไอ้ปอกเก้าไปกินนะ
ก็หมายเลข หมายเลข หนึ่งหมายเลขหนึ่ง ดูสามตัวนะครับควายสามตัวเนี่ยในประเทศหมายเลขหนึ่งสองสามเนี่ยถือว่ามีรูปร่างที่สูสีกัน รูปร่างที่ ก็ มีจุดดีถือว่า
อ่ะสวัสดีครับกัน
ในส่วนของหมายเลข
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก
หมายเลขสองถือว่า รูปร่าง ตัวที่
ด้วยน่ะปะซอเปลี่ยนมาทำง่ายมา
หรือ โลกก็ถือว่าดีดี ในส่วนของโลก ก็ ความสวยงามของ ที่ ในส่วนของ ในส่วนของก็ยังดี ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งก็ถือว่า รูปร่างดี ในส่วนรองมาก็ยัง ก็
ก็เหมือนของไอ้นั่นแหละ
ขึ้น
โอ้โหเนี่ยมันแปลกๆมันควาย เหมือนของน้องเอมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่จริง ดูในเรื่องของ เรา เราเนี้ยก็ มี ก็ ดูแต่ว่า ที่จะให้ หมายเลขหนึ่งได้ที่สองหมายเลขสองได้ที่สอง ส่วนหมายเลขสองได้แชมป์ตอนนี้ถือว่า ดูเรื่องความ ดูของลำตัว ดูของลำตัวความท้วงตึงนี่ถือว่าหมายเลขสองก็จะถือว่า ท้วงตึงที่สุดในรุ่นนี้ก็คืออาจจะ สูงนิดหนึ่งนะครับหมายเลขสองได้แชมป์ครับ หมายเลขสามได้ที่สองหมายเลขหนึ่งได้ที่สาม
เสาซี่สนามเลยลูกเสา อีหมูแดง
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับกรรมการทั้งสองท่านนะครับที่ตัดสินในรุ่นนี้นะครับก็ขอสรุปรางวัล การประกาศอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับการประกวดกระบือ เผือกเพศผู้ฟันแท้ไม่เกินสองคู่ ชนะเลิศได้แก่กระบือหมายเลขหนึ่งเจ้าสายฟ้านะครับ จากช่างเก่งควายไทย ข้อควายสามจอจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ และรางวัล ฟันแท้สองคู่เพศเมียสีเผือกนะครับ รางวัลชนะเลิศได้แก่กระบือหมายเลขหนึ่งครับ นะเจ้าหมูแดงนะครับจากเพชรเจ้าพระยาฟาร์ม จังหวัดชัยนาทครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่กระบือหมายเลขสามนะครับเจ้าโยเกิร์ตนะครับจากควายนาคาเฟ่ จากประวิตรฉิมพรีส่งเข้าประกวดนะครับอุทัยธานี และรองชนะเลิศอันดับที่สองนะครับได้แก่กระบือหมายเลขหนึ่งนะครับเจ้าพลอยไพลินนะครับ จากย่ามไหมทอง คุณอาทิตย์พราพลาลักษณ์นะครับจากจังหวัดชัยภูมินะครับก็ ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับรุ่นต่อไปนะครับที่จะเข้าประกวดนะครับนะก็เป็นฟันแท้ไม่เกินหนึ่งคู่นะครับทั้งผู้ทั้งเมียนะครับ ขณะนี้พร้อมแล้วนะครับขอให้ นะครับเลี้ยงโดยเสียกรนะครับนำทีมมาเลยนะครับ เอาเพศผู้เข้ามาก่อนนะครับ ได้ นะครับสำหรับกระบือฟันแท้หนึ่งคู่เพศผู้ควายเผือกนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับเจ้าทองขาวนะครับพ่อของเขาคือเจ้าแก้วฟ้านะครับแม่แกเรนูนะครับจากบีเคฟาร์มนะครับจากหนองบัวลำพู หมายเลขสองนะครับเจ้าจัมโบ้นะครับพ่อของเขาคือเจ้าแก้วฟ้านะครับแม่ชื่อห้วยหนองบัวนะครับจากหนุ่มพริกสดนะครับจากจังหวัดชัยภูมิส่งเข้าประกวดนะครับ หมายเลขสามคือโรนัลโดนะครับพ่อของเขาคือเจ้าซันแม่ก็คือคำขวัญ จากสถานีควาย นะครับ นครราชสีมานะครับนะส่งเข้าประกวด กระบือหมายเลขสี่ครับเจ้าคำแพงนะครับนะพ่อของเขาคือเจ้าสันแม่คำแก้วนะครับ จากสอสมัยฟาร์มนะครับนะจังหวัดขอนแก่นส่งเข้าประกวดนะครับ หมายเลขห้านะครับเจ้าปกป้องนะครับพ่อของเขาก็คือเจ้าบิ๊กอุทัย แม่ของเขาคือแม่หงครับ จากบิ๊กภูฟาร์ม จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ กระบือหมายเลขหกเจ้าทำนะครับนะพ่อของเขาคือเจ้าฟ้าแม่ก็ นางพญาจากนิลดีเขาใหญ่นะครับนครราชสีมาส่งเข้าประกวดนะครับ ตอนนี้กระบือเพศผู้ทั้งหกตัวเข้าสู่ สนามประกวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอามาถ่ายเลย ใหญ่เนาะ ถ่ายเนี้ย หนึ่งสอง ไว้นี่แหละกาดแดดคน มันยังเหนียว